Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก แต่จริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เรามีน้องๆอนุบาลอีกใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาน้องอนุบาลไปไว้ตรงไหนดี จะไว้ต่อจากป หก หรือจะไว้ก่อนป หนึ่ง เอายังไงดีคะ ต่อป หก ต่อป หนึ่ง ก่อนมันมีต่อป หก กับก่อนป หนึ่ง ก่อนป หนึ่ง เราจะเอาน้องอนุบาลเนี่ยมาไว้ก่อนป หนึ่ง นะคะเพราะว่าเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยเราต้องเรียนอนุบาลมาก่อนใช่ไหมพอเรียนอนุบาลเสร็จเรามาเรียนป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก มีไหมเรียนป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ไปเรียนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม ไม่มีนะคะอ้าวฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเสร็จ ดูเมาส์ ดูเมาส์ที่จอสไลด์นะคะดูเมาส์ที่จอสไลด์ อยากจะให้น้องอนุบาลเนี่ยมาอยู่ก่อนป หนึ่ง เราจะทำยังไงนะคะตอนนี้เห็นตัวชี้เมาส์ของครูไหม เห็นไหมคะตอนนี้ตัวชี้เมาส์อยู่ตรงไหน ตอนนี้ตัวชี้เมาส์อยู่ตรงด้านหลังคำว่านักเรียนชายนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเห็นกระพริบกระพริบอยู่ไหม เห็นไหมคะ เห็นนะ ไปที่ตารางเอาตัวชี้เมาส์ไปไว้ตรงนักเรียนชายเอาไว้ด้านหลังนะอย่ามาไว้ข้างในนะคะอย่ามาไว้ข้างในนะเอาไว้ด้านหลัง ด้านหลังตารางนะให้มันกระพริบแบบนี้นะคะ กระพริบหรือยัง แล้วไปไว้ที่ตารางแล้วก็ไปคลิกที่ตาราง เลือกแทรก แถวอะไร แถวข้างล่าง มาแล้วหนึ่งแถว ได้ไหม ได้แถวหนึ่งยัง ใครยังไม่ได้บ้างเอาใหม่ ใครที่ยังไม่ได้นะคะเอาใหม่ เอาตัวชี้เมาส์ไปไว้ด้านหลังตาราง คำว่าชายนะคะนักเรียนชายเนี่ย แล้วก็ไปที่ตาราง เลือกแทรก แล้วก็เลือกแถวข้างล่าง นะคะ เรามาได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแถวแล้วอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองอนุบาลสามจะทำยังไงดี ใครยังเพิ่มไม่ได้สักแถวยกมือก่อนเลยค่ะตอนนี้ยกมือเลยเพิ่มไม่ได้นะคะเพิ่มไม่ได้ดูใหม่ค่ะลูก ดูตามจอเลยนะคะ ตอนนี้เห็นตัวชี้เมาส์ไหม ตัวชี้เมาส์นะคะอยากจะเพิ่มตรงไหนนะคะเอาเมาส์เนี่ยไปไว้ด้านหลังบรรทัดนั้นนะคะเอาไปไว้ด้านหลังบรรทัดนั้น แล้วไปคลิกที่ตาราง เลือกแทรก เลือกแถวข้างล่างมาแล้วได้หรือยัง มีใครไม่ได้ยกมือขึ้นเลยค่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มีไหม เอาตัว ชี้เมาส์อย่าทำให้เพื่อนค่ะให้เพื่อนทำเองเราจะเอาไปไว้ที่ก่อนป หนึ่งค่ะลูก นี่ไว้ตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้นะคะแล้วก็ไปที่ตาราง เลือกแทรกเลือกแทรกเลือกแทรกไม่เลือกวาดค่ะเอาใหม่คลิกอันเก่าออกก่อนลบทิ้งก่อน ปิดปิดปิด สามเลยค่ะแทรก เลือกข้างล่าง มาแล้วเห็นไหม อ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปล่อย แล้วเราก็พิมพ์ก่อนก็ได้หรือจะทำอีกก็ได้นะคะเลือกแทรกเลือกแถวข้างล่าง ได้หรือยัง ใครยังไม่ได้อีกยังยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้ เพิ่มกี่แถวคะสามแถวค่ะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามตัวเลข ตัวเลขให้สมมุติขึ้นเองเลยค่ะ ให้สมมุติขึ้นเองเลยเอาเมาส์ไปไว้ด้านหลังคำนี้ คลิกเลยคลิกด้านหลัง เอาใหม่เอาให้มันอยู่ข้างบนคลิกเออแล้วก็ไปที่ตาราง เลือกแทรก เลือกแถวข้างล่าง เลือกแทรกค่ะแทรกแทรก แถวข้างล่าง แถวข้างล่าง ข้างล่าง กดอ่าได้หนึ่งแถวแล้วเดี๋ยวแถวต่อไปก็ทำแบบนี้นะคะอับพิมพ์ก่อนก็ได้ค่ะ ตัวเลขนะคะอนุบาลเอ่ยเอ่ยเขียนเอาอ่างเลยลูกอนุบาลเราใช้ตัวย่อว่าอจุดหนึ่งนะคะอจุดหนึ่ง วิธีเมื่อสักครู่นี้ยากไหม ยากไหม บางคนบอกว่า มันง่ายแต่มีวิธีง่ายกว่านั้นอีกอ้าวมาดูวิธีที่ง่ายกว่านั้น วิธีที่ง่ายเดี๋ยวจะมาไว้ข้างล่างนะคะอ้าวตอนนี้อย่าเพิ่งพิมพ์ อย่าเพิ่งพิมพ์ เงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ เงยหน้าขึ้นนิดนึงอย่าเพิ่งพิมพ์ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ดูตัวชี้เมาส์ของครูนะคะครูจะไปอยู่แถวที่ป หก ไปอยู่ด้านหลังเห็นไหมที่กระพริบอยู่ด้านหลังเห็นไหม เห็นใช่ไหม กด enter มันก็มาแล้วเอาลองปฏิบัติดู เอาไปไว้หลังป หก ให้มันกระพริบอยู่ด้านหลัง กด enter มาไหม มาเมื่อสักครู่นี้ก็เช่นกันอยากจะให้มาอยู่ตรงนี้ก็กด enter เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปที่เมนูตารางได้กด enter ก็มานะคะได้ได้สองแบบนะคะอ้าวแล้วพิมพ์ได้เลยค่ะอนุบาลหนึ่ง ครับผม อนุบาลหนึ่งสมมุติตัวเลขเลยค่ะ อันนี้ครูก็สมมุติตัวเลขเหมือนกันนะสมมุติเหมือนกัน เสร็จแล้วจัดให้มันอยู่กึ่งกลางก็ไปเลือกจัดกึ่งกลาง ใส่สีนิดนึงใส่สีนิดนึงเดี๋ยวจะได้เห็นความแตกต่างว่าอนุบาลเนี่ยอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ ต้องย่อหน้าจอนิดนึงจะได้เห็นได้ชัดๆนี่ครบ ใครที่ทำเสร็จแล้ว ลอง ลองใช้วิธีเดิมนะคะแล้วลองไปเพิ่มคอลัมน์ดูบ้าง เอาไปอยู่ที่หลังคำว่าชายนะคะแล้วไปที่ตารางเลือกแทรกเลือกคอลัมน์ซ้ายบ้างแปลวมาทางไหน นะคะลองเลือกดูเลือกเสร็จแล้วก็อันดูกลับมามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ ลองเลือกดูนะคะสมมุติว่าอยากจะมีคำว่าต่อท้ายเนี่ย หมายเหตุอยากจะมีคำว่าหมายเหตุเพิ่มนะคะก็ไปเลือกที่ตารางเลือกแทรกคอลัมน์ทางขวา มาแล้วและพิมพ์คำว่าหมายเหตุ นี่หมายเหตุมาแล้ว ครูพยายามจะจัดให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันให้ได้นะคะ ไม่ต้องเหมือนของคุณครูก็ได้ครูสมมุติเหมือนกันลูก อ้าวลองเพิ่มอีกช่องหนึ่งคือช่องหมายเหตุนะ ดูซิทำได้ไหมนี่ หมายเหตุด้านนี้คือคอลัมน์ ทำวิธีเดิม นะคะแต่เลือกคอลัมน์ทางขวา อ่าพิมพ์หมายเหตุไป หมายเหตุเอาไว้ทำอะไรดี ทำได้ไหมช่องหมายเหตุ ได้ไหมคะ ได้ไหม ก็เอาตัวชี้เมาส์เหมือนเดิมนะคะไปไว้ตรงคำว่านักเรียนชายในด้านหลัง แล้วก็ไปเลือกตาราง เลือกแทรกเลือกคอลัมน์ทางขวา ได้ยัง แล้วก็เพิ่ม คำว่าหมายเหตุวันนี้เราจะได้ทั้งแทรกแถว แล้วก็แทรกคอลัมน์ จำเป็นไหม พอเราพิมพ์เสร็จแล้วอ้าวมีอนุบาลหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเราต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมดไม่ต้องนะคะเราใช้การแทรกขึ้นมาใหม่คงไม่มีใครที่พิมพ์ตารางขึ้นมาใหม่เลยนะคะเพราะมันเป็นการเสียเวลา ใช่ค่ะลูก อาจะทำหมายเหตุนะคะจะไว้ข้างหลังนี่ แล้วเราไปที่ตาราง แทรก คอลัมน์ขวา เสร็จแล้ว ตอนนี้ยืนอยู่หลังห้องบ้างจะได้เห็นทุกคนนะคะว่าเพิ่มหมายเหตุได้ไหม แถวหลังนี้เรียบร้อย แถวนี้เกือบเรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่ คนเดียว นะคะ สุภาพบุรุษแม่นั่งนิ่งเลยหมายเหตุยังไม่ได้ใส่เลยครับ ไปไว้ตรงนี้ อ้าวแล้วไปที่ตาราง แทรก คอลัมน์ขวา อ่าพิมพ์หมายเหตุเออ เสร็จไหม เป็นไงคะ เป็นไงบ้าง แทบทุกคนนะคะทุกคนวันนี้นะคะจากที่เดินสำรวจเมื่อสักครู่นี้นะคะเดินจากหลังห้องมาหน้าห้องหน้าห้องไปหลังห้องนะคะทุกคนสามารถที่จะแทรกตารางแล้วก็แทรกแถวได้นะคะจะเพื่อนช่วยบ้างครูช่วยบ้างแต่ว่าผลงานวันนี้ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะถ้าอยากจะทำให้คล่องและชำนาญมากกว่านี้นะคะมันมีทางเดียวนั่นคือต้องฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ